สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมผมรู้สึกเพิ่มน้ำหนักถือว่ายากนะครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายรายละเอียดทำไม ผมจะต้องแค่อธิบายว่ามันมี สอง กลุ่มนะครับในโลกฟิตเนส กลุ่มแรกก็คือคนที่ต้องการลดน้ำหนักในไขมัน หรือคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก เพราะว่าเขาอยากสร้างกล้ามนะครับ ผมอยู่ในกลุ่มที่ สอง เพราะว่าผมอยากสร้างกล้าม ฉะนั้นเนี่ยผมต้องการให้น้ำหนักผมขึ้นนะครับ ตอนผมเด็กๆ ผมเป็นคนที่ active คนที่ออกกำลังกายเยอะมาก อาจจะเตะบอล อาจจะว่ายน้ำ อาจจะวิ่งนะครับ หรือตอนอยู่ที่โรงเรียน ผมจะเล่นข้างนอกในสนามเด็กเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียน ช่วงเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปปั่นจักรยานกับคุณพ่อ ปั่นจักรยานอันนี้ก็ถือว่าไกลนะครับ หลายโลทีเดียว แล้วตอนนั้นผมอายุน้อยมาก ผมไม่ถึง สิบ ขวบด้วยซ้ำ ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้การเผาผลาญของผมถือว่าสูงมาก เพราะว่าช่วงที่ผมเด็กเล่นบาสตีเทนนิส ออกกำลังกายเยอะทีเดียวครับ แล้วพอถึงเวลาผมเป็นผู้ใหญ่นะครับ อายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พูดง่ายๆร่างกายของผมชินที่เผาผลาญอาหาร เผาผลาญแคลอรี่ที่ผมคุยในวิดีโอเมื่อก่อนนะครับ ชินที่เผาผลาญเร็วมากครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้แค่พูดถึงแคลอรี่ที่ผมเผาผลาญในการออกกำลังกาย แต่ว่าพูดถึงแคลอรี่ที่ผมใส่เข้าไปในตัวเองในอาหารนะครับ ผมตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่กินเก่งมากนะครับ พ่อแม่ของผมจะอธิบายว่าผมเป็นคนที่กินเยอะมากตั้งแต่เด็กๆ ผมจะกินเนื้อสเต็ก กินพวกอาหารที่แคลอรี่หนักๆ กินพวกพิซซ่า ไม่ใช่อาหารโหลยถ้วยตลอดนะครับ แต่ว่าจะกินอาหารที่ถือว่าแคลอรี่สูงๆ แล้วจริงๆครับ พอผมถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ผมเริ่มออกกำลังกาย strength training ก็คือเล่นน้ำหนักในยิม แล้วเล่นน้ำหนักมันถือว่าเผาผลาญแคลอรี่เยอะทีเดียวนะครับ พอร่างกายของเรามีกล้ามมากขึ้น มันจะทำให้การเผาผลาญจะยิ่งเร็วกว่าแต่ก่อน ถ้าผมอธิบายในวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก่อนที่ผมเล่นน้ำหนักตอนที่ผมเด็กๆ ระบบเผาผลาญของร่างกายของผมถือว่าสูงแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะยิ่งสูงขึ้นเพราะว่าผมออกกำลังกาย strength training ฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าผมเพิ่มน้ำหนักถือว่ายากนะครับตอนนี้ ช่วงแรกๆที่ผมย้ายมาอังกฤษ ผมเป็นคนที่เจาะจงเพิ่มน้ำหนัก เพราะว่าผมจะพยายามสร้างให้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ วัดอาหารเข้าไปใน MyFitnessPal ชั่งอาหารทุกอย่างที่กิน แล้วก็ออกกำลังกายอย่างแรงในยิม แต่ว่าผมถึงจุดหนึ่งว่าคงไม่ได้ทำอย่างนี้แล้ว เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้คือผมกลายเป็น <laughs> ไม่ค่อยมีความสุขกับการกินนะครับ เพราะว่าทุกครั้งถึงเวลากิน ผมจะแค่คิดในใจว่าโปรตีนครบหรือยังกี่กรัม หรือมื้อนี้กี่แคลอรี่ พูดง่ายๆผมไม่เคยกินอาหารเพื่อความสุขนะครับ เชื่อผมสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่ามันต่างกันมากนะครับ พอกินตามเวลาแล้ว กินเพราะว่าต้องบังคับตัวเองให้กินแล้ว เพราะว่าเธอต้องครบหลายๆแคลอรี่ ขนาดผมกินวันหนึ่งถือว่า สี่พัน กว่าแคลอรี่ น้ำหนักของผมก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ นี่ขนาดผมกินโปรตีนถือว่าสูงมาก แคลอรี่ของผมก็เยอะ ผมถือว่ากินตามปากนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้แคลอรี่เยอะๆ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสำเร็จนะครับ ผมรู้ว่าถ้าเกิดผมจะถึงร้อยโลจริงๆ เผลอๆผมต้องกิน ห้าพัน แคลอรี่นะครับ แล้วถ้าเกิดดู guideline ทั่วๆไป เขาจะแนะนำผู้ชายพยายามกิน สองพันห้าร้อย แคลอรี่ ถ้าเกิดผมต้องกินเบิ้ลแคลอรี่ ผมรู้สึกว่าผมจะเหนื่อย เพราะว่าผมจะยิ่งอังกฤษกินข้างนอกทุกมื้อไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะครับ ผมรู้สึกผมจะเหนื่อย ผมจะใช้เวลาของผมในห้องครัวตลอด แล้วบอกตรงผมไม่มีความสุขกับนี้นะครับ ผมชอบที่ผมกินตามเวลาไม่ต้องบังคับตัวเองให้กิน หรือออกกำลังกายเพื่อจะให้ตัวสุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องให้ตัวใหญ่บึก ผมรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์อย่างนี้มันดีกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าพอใจสะใจกับหุ่นของผมตอนนี้
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกเพิ่มน้ำหนักยากก็คือทุกครั้งผมไปทำงาน ผมเดินไปทำงานนะครับ ไปทางหนึ่งเท่ากับประมาณ สามพัน ถึง สี่พันเก้า เดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วไปกลับทั้งหมดประมาณ หกพัน หรือ เจ็ดพันเก้า แล้วบางครั้งผมต้องไปยิมตอนเช้านะครับ แล้วตอนเย็นด้วย วันวันหนึ่งผมอยู่ในยิมช่วงที่ทำงาน ถ้าทำงาน shift นะครับ ถ้าทำงาน group class ผมจะเดินเยอะมากเลยครับ ผมคิดว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงหลังๆนี้ ตั้งแต่ผมเริ่มที่ Pure Gym มันไม่ค่อยมีหลายวันที่ผมเดินน้อยกว่า สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะว่าเดินไปกลับครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง แล้วช่วงที่ผมทำงานในยิม คุยกับลูกค้าเดินขึ้นอีกชั้นหนึ่งเก็บอุปกรณ์ พวกนี้มันก็ออกแรงงานเยอะนะครับ มันเผาผลาญแคลอรี่เยอะทีเดียว มันไม่ใช่แค่เพราะว่าผมออกกำลังกายเยอะตอนเด็กๆที่ผมรู้สึกเพิ่มน้ำหนักยากนะครับ แต่ว่ามันเพราะว่าผมเดินเยอะวันวันหนึ่งด้วยครับ
แค่วิดีโอสั้นๆ ผมอธิบายเพราะว่าผมรู้สึกผมมี client บางคนที่ base ยิมที่ผมเคยทำงานที่ประเทศไทยนะครับ กับเพื่อนของผมอาจจะงง เป็นไปได้ยังไงครับว่าแมทธิวพยายามเพิ่มน้ำหนักแล้วเพิ่มไม่ได้มันเป็นปัญหาดีมากเลยที่จะมี <laughs> คนที่พูดอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่ต้องการให้น้ำหนักลด แต่ว่าผมจะอธิบายให้ก่อนนะครับ ถ้าเกิด goal ของเพื่อนๆ คือต้องการให้น้ำหนักลด กินตามปากหรือกินอะไรก็ได้เหมือนผมไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กๆ ไม่ค่อย active ไม่ค่อยออกกำลังกาย ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นเพราะว่ามันบวกไว้หลายปีมันสะสม แล้วการที่ผม active ผมออกกำลังกาย ผมเดินขึ้นเขาตอนเด็กๆ คุณพ่อพาไปมันทำให้ปัจจุบันตอนนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับ ถ้าเกิด aim ของเพื่อนๆต้องการให้ลดน้ำหนัก ไม่ได้ถือว่าต้องอดอาหารนะครับ หรือห้ามกินตามปากเลย มันแค่แปลว่ามันต้องระวังนิดหน่อย แล้วมันห้ามกินตามปากตลอดนะครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้เพื่อนๆรู้สึกน่าสนใจฟังนะครับ ถ้าเกิดอยากดูวิดีโอเมื่อก่อนกดตรงนี้นะครับ ผมอธิบาย สาม อย่างที่เพื่อนๆทุกคนควรจะทำถ้าเกิดต้องการลดน้ำหนัก ถ้าเกิดอยากดูวิดีโอเพิ่มที่ผมจะอัปโหลดในอนาคต กดตรงนี้นะครับ กด subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปครับ